ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งกาวนานะครับ ในคำว่าการปรับตั้งกาวนานั้นนะครับ เทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับเครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องปั่นไฟที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับของ Honda ตระกูล GX นะครับเพื่อนๆนะ อันดับแรกเลยนะครับกาวนานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ กาวนาอยู่ตรงนี้นะครับกาวนาก็คือตัวควบคุมคันเร่งนะครับ ควบคุมรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆนะมีหน้าที่หน่วงรอบเดินเบาให้นิ่งนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับกาวนาก็จะทำการเร่งเครื่องขึ้นเองนะครับ แต่เมื่อ รอบเครื่องฟรีเปล่าฟรีทิ้งนะครับกาวนาก็จะทำการปรับลดคันเร่งลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขูดทำความสะอาดแถวๆนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะเขียนนะครับเป็นอักษรให้นะครับเพื่อนๆว่าในทิศทางการปรับตั้งกาวนานั้นนะครับ เราจะหมุนไปทางด้านไหนนะ อันดับแรกนะครับตัวแกนกาวนานะครับ ตัวแกนกาวนาเราจะหมุนไปด้านขวานะครับเพื่อนๆเอาตามหัวศรที่ผมเขียนเลยนะครับเพื่อนๆแกนกาวนาบิดไปด้านขวาสุดเลยนะครับ แกนกาวนาบิดไปด้านขวาสุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหัวเครื่องนะครับเพื่อนๆเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหัวเครื่องนะ นี่นะครับ ให้บิดขวานะครับ ให้บิดขวาไปจนสุดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ แกนกาวนานะครับเพื่อนๆแกนขับกาวนา ให้บิดไปด้านขวาจนสุดเลยนะครับบิดไปด้านนี้ด้านที่ผมชี้ด้านที่เขียนหัวศรไว้ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ ในการที่เรานะครับจะทำการปรับตั้งแขนกาวนานะครับเพื่อนๆนี่แขนกาวนาก็คือตัวนี้นะครับแขนกาวนาก็ไปขวาสุดเช่นเดียวกันนะครับ แขนกาวนาก็ดันไปขวาสุดเช่นเดียวกันนะครับ การที่เรานะครับดันแขนกาวนาไปขวาสุดนะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่า ในการที่เราจะตั้งแขนกาวนานั้นนะครับ ในการที่เราจะตั้งแขนกาวนานั้น แขนกาวนาที่มาสวมกับปีกผีเสื้อหรือว่าสวมกับคันเร่งนะ คันเร่งจะอยู่ในตำแหน่งเปิดสุดนะครับเพื่อนๆคันเร่งจะอยู่ในตำแหน่งเปิดสุดแล้วก็นะครับว่าง่ายๆว่ากาวนานะครับกาวนาดัน นะครับกาวนาดันไปด้านหน้าหรือว่าด้านขวาสุดนั่นแหละนะครับกาวนาดันไปสุดนะครับ คันเร่งก็เปิดสุดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะ วิธีการตั้งนะครับก็คือเราจะเปิดนะครับเปิดกรองอากาศออกเพื่อที่จะส่องให้เห็นนะครับส่องให้เห็นว่าปีกผีเสื้ออยู่ในตำแหน่งเปิดสุดนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ากาวนานะครับกาวนากับชุดกาวนานะครับว่าง่ายๆชุดกาวนาจะทำงานนะครับในตำแหน่งดันให้ลูกเร่งเปิดสุดนั่นเองให้ปีกผีเสื้อเปิดสุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเวลาตั้งนะ อันนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะ เพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ก็คือให้ บิดขวาทั้งหมดเลยนะครับ บิดขวาให้สุดเลยนะครับ ทั้ง ตัวแกนกาวนาแล้วก็ตัวแขนกาวนานะครับ บิดขวาให้สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ พอเราบิดขวาสุดนะครับแกน ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเปิดสุดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเทคนิคการตั้งง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะผมก็เขียนหัวสอนให้เพื่อนๆอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ในการปรับตั้งกาวนานะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับหลังจากที่ได้รู้จักกับวิธีการปรับตั้งกาวนากันแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ เวลากาวนาทำงานเขาก็จะทำงานกระทุ้งดึงดึงดึงไปดึงกลับดึงไปดึงกลับนะครับ การที่ รอบเครื่องมันไม่นิ่งก็คือกาวนามันจะดิ้นนะครับเพื่อนๆกาวนาจะดิ้นดึงคันเร่งดึงไปดึงมาดึงไปดึงมานะครับ รอบเครื่องมันจะไม่นิ่งนะครับ เขาจะเรียกอาการนี้ว่าอาการเครื่องกระพือนะครับ อาการเครื่องกระพือนะครับ บางที่อาการเครื่องกระพืออาจจะเกิดจากนะครับเพื่อนๆจะเห็นไอ้สปริงตัวเล็กไหม สปริงตัวเล็กที่อยู่ใต้นิ้วโป้งผมนะครับเพื่อนๆสปริงตัวเล็กนะครับ ถ้ากรณีที่สปริงตัวเล็กมันล้านะครับ สปริงตัวเล็กมันล้านะครับ รอบเครื่องก็จะไม่นิ่งเช่นเดียวกันนะครับนี่สปริงตัวหนึ่งที่อยู่คู่กันกับแขนกาวนานั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะ นะครับนี่ย้อนกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ไอ้แกนกาวนาแกนขับกาวนานะครับ บิดไปด้านขวาสุดนะครับเพื่อนๆเวลาเราตั้งก็คือคลายน็อตเบอร์10ออกนะครับ คลายน็อตเบอร์10ออกหมุนแกนกาวนาไปด้านขวาสุดนะครับ แล้วก็ นะครับดันแขน นะครับดันแขนกาวนาที่มาที่คาร์บูเรเตอร์นะไปขวาสุดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะก็ทำการล็อกน็อตได้เลยนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ จุดที่ผมชี้นะครับ จะเป็นสกรูปรับตั้งรอบเดินเบานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ เป็นน็อตตั้งนะครับน็อตตั้งคันเร่งเหมือนกันนะครับน็อตตั้งคันเร่งน็อตตั้ง สปริงที่ว่าจะไปดึงแกนกาวนาไม่ให้มันสั่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆเวลาเราปรับตั้งเราจะปรับตั้งน็อตทั้งสองตัวควบคู่กันไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไปปรับตั้งตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ มันจะควบคุมสปริงกาวนาตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้แหละนะครับ ถ้าล้า นะครับ ถ้าล้าก็คือรอบเครื่องมันจะสั่นนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ เวลาเราทำการปรับตั้งนะครับ สกรูเดินเบากับสกรูตัวเนี้ยที่มาปรับกาวนาเนี่ยจะต้อง balance กันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว นะครับ มีคลิปการปรับตั้งให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับว่าเทคนิคการปรับตั้งนะครับ ปรับตั้งให้เครื่องเดินเรียบเดินนิ่งเราจะปรับตั้งยังไง เพราะว่าเครื่องปั่นไฟนะครับ รอบเครื่องจะต้องนิ่งนะครับ เพื่อนเครื่องปั่นไฟรอบเครื่องจะต้องนิ่ง ถ้าไม่นิ่งค่าไฟมันจะเพี้ยนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการจูนนะครับ จูนคันเร่งปรับตั้งคันเร่งปรับตั้งรอบเครื่องให้เครื่องยนต์นิ่งนะครับ ถ้า ในขั้นตอนการตั้งนี้เพื่อนๆสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับกาวนาที่ผมทำการปรับตั้งไว้คันเร่งมันนิ่งเห็นไหมมันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมจะปรับตั้งนะครับ สาธิตให้ดูว่านะครับ ถ้าผมปรับตั้งสกรูให้ผิดเพี้ยนนะครับ อาการเครื่องกระพือมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมแค่ผมเริ่มทำการคลายนะครับคลายหรือว่าขันสกรู ปรับตั้งรอบเดินเบาเข้านะครับ รอบเครื่องกาวนามันจะสั่นแล้วเห็นไหมนะครับปีกผีเสื้อหรือว่าคันเร่งมันจะดิ้นแล้วนะครับเห็นไหมดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาลองทำการปรับตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการชดเชยนะครับสปริงนะครับ มันจะนิ่งหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับขันตั้งยิ่งตั้งนะครับ ยิ่งตั้งเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งเข้าหรือว่าคลายออกนะครับ รอบเครื่องมันจะนิ่งนะครับ ถ้าสกรู2ตัวนี้ไม่ balance กันนะครับเพื่อนๆนะ วิธีการปรับตั้งนะครับ จริงๆแล้วนะครับ วิธีการปรับตั้งแนะนำให้ปรับตั้งสกรู นะครับ รอบเดินเบานะครับ ให้เครื่องนิ่งนะครับ แล้วค่อยมาทำการปรับสปริงกาวนาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ให้ปรับสกรูตัวนี้เข้าไปให้รอบเครื่องมันนิ่งพอปรับเข้าไปนิ่งปั๊บนะครับ นี่พอปรับเข้าไปนิ่งแล้วค่อยมาทำการขันสกรูตัวนี้ นะครับสกรูปรับสปริงกาวนาเนี่ยนะครับ ค่อยมาปรับอีกรอบนึงให้มันเสถียรก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมนิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็คือเทคนิคนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็คือให้เพื่อนๆปรับตั้งรอบเดินเบาขึ้นไว้ก่อนนะครับ ปรับตั้งรอบเดินเบาให้ รอบเครื่องสูงๆสักนิดนึงพอรอบเครื่องเริ่มนิ่งแล้วค่อยมาปรับสปริงกาวนา นะครับ ด้วยสกรูเหล็กตัวบนนี่แหละนะครับ ที่สกรูเหล็กตัวบนให้มันนิ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้มันนิ่งกว่าเดิมให้มันเสถียรกว่าเดิมนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการปรับตั้งนะ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้สำหรับเทคนิคการปรับตั้งกาวนานะครับ เทคนิคการจูนคันเร่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ให้สกรูให้จูนสกรูนะครับ ปรับตั้งรอบเครื่องขึ้นไปให้รอบสูงไว้ก่อน แล้วค่อยมาทำการปรับสกรูเหล็กที่เป็นตัวดึงสปริงกาวนาทีหลังนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปหน้าพบกับวิธีการปรับตั้งวาล์วเครื่องสูบ